มีความสุขกันทุกคน <coughs> วันนี้อากาศก็แจ่ม เมื่อวานนี้ท้องฟ้าก็โปร่ง ตกเย็นมาฝนฟ้าก็กระหน่ำลงมา หนักอยู่ บางที่บางทางก็ลมพายุก็เยอะ บางที่บางทางก็ ตกสวยงาม ให้ต้นไม้ได้ชุ่มฉ่ำจิตใจ ก็เย็นสบายทุกคน ตื่นเช้าขึ้นมาก็พากันมาทำบุญให้ทาน อย่าลืมดูใจอย่าลืมรู้ใจ เจริญสติเข้าไปรู้ใจอะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาให้รู้ทุกอิริยาบถตั้งแต่ ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บก็รู้ใจรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ความปกติ เห็นการเกิดการดับ เห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล รู้ไม่ทัน ความคิดก็รู้จักหยุดรู้จักดับ ตั้งแต่ต้นเหตุ เริ่มใหม่อยู่ตลอดเวลา ทั้งพระทั้งโยมทั้งชีก็พยายามพากัน พิจารณาอย่าพากันเกียจคร้าน ความเกียจคร้านเข้าครอบงำครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามก็มากขึ้นมากขึ้น จน ดูแลใจไม่ได้ ไม่รอบรู้ในกองสังขารไม่รอบรู้ในความคิดไม่รอบรู้ในอารมณ์ แล้วก็ไม่รอบรู้ในโลกธรรม เพียงแค่โลกธรรมแปดลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทาสารพัดอย่าง ก็มา ปิดบังอำพรางใจของเราเอาไว้หมด เราต้องมาเจริญสติเข้าไปแก้ไข รู้จักสำรวมกายแล้วก็สำรวมวาจาเพียงแค่เรื่องของวาจาก็ก็ก็ยังยากที่จะ ควบคุม ปล่อยปละละเลย ความคิดอารมณ์กายวาจาใจ ถ้าคนเรารู้จักวิเคราะห์พิจารณาจะดูจะรู้อะไรควรพูดอะไรควรทำอะไรควรคิด อะไรเป็นประโยชน์ประโยชน์ไกลประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อส่วนรวม เราต้องวิเคราะห์ตลอดเวลาทุกเรื่อง ไม่ให้มีความเห็นแก่ตัว ละความเห็นแก่ตัวออกไปให้หมด ให้รับผิดชอบด้วยปัญญาทำหน้าที่ด้วยปัญญา เราพยายามแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา ให้หัดฝึกหัดให้เป็นคนเสียสละ ขัดเกลาเอาออกมีความรับผิดชอบมีพรหมวิหาร อะไรไม่ดีเราก็รีบแก้ไขตั้งแต่วาจาแล้วก็ใจความคิดอารมณ์ต่างๆรีบจัดระบบระเบียบเสียให้ดี ก็จะส่งผลถึงวันข้างหน้า ถ้าเรามีตั้งใจมันเกิดครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกำลังมันก็มากกำลังของกิเลสมันก็มาก ถ้าเราเจริญสติเข้าไปอบรมบ่มชี้เหตุชี้ผลบ่อยๆเราก็รู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักละมันก็คลายออกคลายออกคลายออก จนใจมันก่อตัวเมื่อไหร่ก็เราก็ดับเมื่อนั้นแหละนั่นแหละความนิ่งความสงบมันก็เกิดขึ้นใจเกิดกิเลสเราก็ดับบางครั้งบางคราวใจไม่ เกิดกิเลสเขาก็ปกติแต่เขาก็ยังคว่ำอยู่เพราะว่าเขายังไม่ได้หงายคือยังไม่ได้แยกได้คลายจากความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกัน ตรงนี้ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรที่ต่อเนื่อง มันวิเคราะห์มันสังเกตจริงๆมาวัดก็ต้องรู้จักวัดตัวเราแก้ไขตัวเราไม่ใช่ว่ามาวัดแล้วก็มีแต่ความเกียจคร้าน งอเท้าทำอะไรก็ไม่เป็น กินข้าวก็ยังไม่รู้จักล้างถ้วยล้างชาม ทั้งที่อะไรก็มีพร้อมเพรียง ไม่รู้จักดูแล ความเป็นระเบียบเรียบร้อยทิ้งมันละเกะละกะ ยิ่งพระยิ่งชีก็ต้องพยายามสร้างความขยันสร้างความรับผิดชอบ ยิ่งอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านก็ยิ่งความรับผิดชอบมากมาย ทุกคนก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์ทุกคนก็ปรารถนาที่จะ สร้างบุญสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้น แต่กลับแสวงหาไม่เป็นมาวัดก็มามีตั้งแต่ความเกียจคร้าน มาสร้างปัญหาให้ก็มีเยอะแยะ บางคนก็มีตั้งแต่ความขยันหมั่นเพียร มาสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบ ได้อานิสงส์ความเสียสละติดตามตัวไปในวันข้างหน้า บางคนก็ ไม่รู้จักตัวเลยก็มี มาเจอเหตุการณ์ต่างๆบางคนมาวัดก็มีแต่ความโลภก็มี แทนที่จะเป็นผู้ให้ผู้เอาออก เราต้องมาวัดตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราตลอดเวลาถึงจะเกิดประโยชน์ เห็นเยอะ ตั้งแต่มา บางทีก็มาทะเลาะเบาะแว้งกันเราไปแล้วก็มีบางทีก็มาเหยียบย่ำเราก็มี วิบากกรรมต่างๆมันเห็นมาเยอะผ่านมาเยอะ เราก็ได้ตั้งแต่ดูแต่รู้ เราจะไปห้ามคนอื่นพูดไม่ได้ห้ามคนอื่นคิดไม่ได้ อะไรก็สู้แรงบุญไม่ได้แก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรา อานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติตั้งใจรับพร ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ทำ หลวงพ่อก็จะพูดก็จะย้ำของเก่านี่แหละตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เรื่องการเจริญสติ แล้วก็เรื่องการแก้ไขจิตใจของตัวเรา ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลงใจหลงอะไร ความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมเขาเกิดอย่างไร การสร้างสติการเจริญสติคำว่ารู้ตัวอยู่ปัจจุบัน เป็นลักษณะอย่างไรอ่าลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆความรู้สึกที่ลมวิ่งเข้ากระทบปลายจมูกนั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าพลั้งเผลอเมื่อไหร่เราก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอเมื่อไหร่เราก็เริ่มใหม่ถ้าเราเริ่มบ่อยๆใหม่ๆก็อาจจะอึดอัด เราพยายามหัดสังเกตหัดวิเคราะห์การหายใจยาวเป็นอย่างไรหายใจสั้นเป็นอย่างไรหายใจธรรมชาติเป็นอย่างไร ถ้าความรู้ตัวต่อเนื่องส่วนการเกิดการดับของจิตของอาการของจิตนั้นเขามีอยู่เดิมเขาหลงมาตั้งนานเขาเกิดมาตั้งนาน เราก็จะได้รู้เห็นแยกแจงออกเป็นคนละส่วนเราจะเจริญสติให้ต่อเนื่องส่วนการเกิดของใจนั้นก็มีส่วนหนึ่งเราก็จะเห็นเป็นสองสองส่วน ใจกับความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมา ถ้าเราไม่เห็นต้นเหตุ ของความคิดกับใจเคลื่อนเข้าไปรวมกัน มันก็อาจจะสร้างคุณงามความดีอยู่ระดับของสมมุติ ถ้าเรา มีความรู้ตัวที่ต่อเนื่องสักวันเราก็จะเห็นใจคลายออกจากความคิดเราก็จะเห็นเป็นสามส่วน จากเห็นเป็นสามแล้วตามดูใจว่างรับรู้อยู่เออมันเป็นเรื่องอะไรอีกมันก็จะแจ้งลงไปอีกถ้าเป็นเรื่องอดีตก็เป็นเรื่องของสัญญาบางทีก็เป็นกลางกลางบางทีก็เป็นอนาคตใจของเราเข้าไปรวมเป็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละทำให้เกิด อัตตาตัวตนทำให้เกิดความหลงทิฏฐิมานะตั้งแต่ตัวแรกเลยทีเดียว เราก็ไล่เรียงลงไปเรื่อยๆตามดูชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล แล้วก็มาดับความเกิดของตัวใจอีกเพียงแค่การเกิดของใจนี้ก็ความหลงถ้าไม่หลงไม่เกิด แต่เขาหลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นเอาไว้อีก ตัวใจก็ยังเป็นทาสของกิเลสอีกเสริมส่งกันไปอีกสารพัดอย่าง มันก็ต้องมาเจริญ สติเจริญปัญญาเจริญพรหมวิหารชี้เหตุชี้ผลเข้าไปแก้ไขปัญหาแก้ไขกิเลสภายในให้มันจบ กิเลสข้างในก็ยังไม่สะสาง กลับไปสะสมกิเลสภายนอกเข้ามาหมักหมมทับถมดวงใจของตัวเองอีก มันก็เลยยากที่จะแก้ไข ก็เลยได้แค่ทำบุญให้ทาน อยู่ระดับนี้จะเป็นส่วนมากเราก็ต้องพยายามทำได้เท่าไหร่เราก็ทำอะไรที่จะเป็นบุญเป็นประโยชน์เราก็พยายามทำตั้งแต่ สำรวมกายวาจาใจ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแก้ไขตัวเราได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามนะอย่าพากันปล่อยโอกาสทิ้งถ้าเราไม่สอนเราไม่ชี้แนะเหตุผลให้เราไม่อบรมเราไม่มีใครเขาทำให้ได้หรอกแต่การทำบุญให้ทานมีโอกาสได้ทำร่วมกันทำบุญทำทานมากน้อยก็เป็นอานิสงส์ของพวกเราอย่าว่าไม่ทำทำทุกอย่างอะไรที่จะเป็นบุญ การเจริญสติเราก็ทำจนกว่าจะคลายใจออกจากความคิด เห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผลมองเห็นด้วยตนเอง พระพุทธองค์ถึงบอกให้เชื่อเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผลก็ต้องพยายามมาอาสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสัก พักก็ยังดีนะ กันไหว้พระพร้อมๆกันคอยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจนะ